รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการ พระเครื่องมรดก ณ สยามต้องกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับในการติดตามของท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าท่านผู้ชมเนี่ย ให้ความสนใจในรายการพระเครื่องมากๆครับสำหรับในเรื่องของข้อแนะนำนะฮะและสอบถามเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็ยังอยู่กับอาจารย์โอมมนต์ขลังและอยู่กับนารายณ์เปิดโลกครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โหตอนนี้ นารายณ์เปิดโลกของอาจารย์นี่เปิดโลกจริงๆเลยอาจารย์โอ้โหตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเรียกหาแต่นารายณ์เปิดโลกของอาจารย์เลยนะฮะ
ครับผมครับ ครับ
อ๋อโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมวลสารแต่แต่ละมวลสารที่อยู่ในพระเครื่องนารายณ์เปิดโลกเนี่ยอาจารย์อ่าฮะเนี่ยองค์นี้ครับอาจารย์ครับเอ่อตอนนี้เนี่ยพูดถึงลูกศิษย์ลูกหาที่
ครับ
เช่าไป
ครับ
นะฮะบอกว่าแม่แค่มวลสารก็คุ้มแล้วอาจารย์
ครับ
นะฮะในส่วนเรื่องของความสำเร็จนะฮะแล้วอาจารย์ มีลูกศิษย์ลูกหาได้พูดถึงเรื่องของพระเครื่องรุ่นนี้ไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็มีครับ ส่วนใหญ่เอาไปใช้แล้วก็ เอ่อ อย่างร้านค้า ร้าน ร้านที่ค้าขายหรืออะไรเงี้ยก็จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คือเขาอธิษฐานก็ได้ยอดเงินตาม
ครับ อ่าฮะ
ตามที่เขาต้องการ
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก
อืม
แล้วก็หลายๆคนก็พูดถึงว่าแบบ บูชาแล้วดีมาก บางคน บางคนไม่ได้เช่าแค่องค์เดียวนะครับ ไปฝากญาติพี่น้องด้วย
โอ้ครับอาจารย์
เพราะว่าดีจริงๆ เขา เขาก็แบบเหมือนคอน confirm กับผมเลยว่า โอ้อาจารย์ทำได้สุดยอดมากยอดเยี่ยมมาก
อ่า ฮะ ครับอาจารย์ มันจะไม่ดีได้ยังไงอาจารย์ผงมวลสารเป็นร้อยอาจารย์และผงมวลสารเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่ามาจากพระเกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยครับอาจารย์ครับอ่าฮะโดยปาฏิหาริย์ขององค์นี้นะฮะอาจารย์ก็เกิดจากเรื่องของบารมีของอาจารย์ส่วนหนึ่งและและส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของผงมวลสารต่างๆด้วยครับอาจารย์ครับเออยังมีมวลสารอื่นๆที่ผมไม่รู้อีกไหมอาจารย์
ครับ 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 ใช่ ก็ยังมีอีกเยอะเลยครับ เพราะว่าจะให้ไล่จริงๆมันเยอะมาก เยอะจริงๆ
ครับอาจารย์
เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าตั้งใจทำ ทำไว้เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาไว้พลิกดวงชะตาตัวเอง แล้วก็พลิกชีวิต
ครับ
เหมือนครั้งหนึ่งที่เดี๋ยวจะมีเป็น ถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟังว่าวิชาเนี้ยได้มายังไงมาจากไหนอะครับ
โอ้เหรอฮะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่า เอ่อนารายณ์เปิดโลกนี่ใช่ไหมฮะที่อาจารย์ได้วิชามาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าฮะ
ได้มาด้วยแบบเอ่อเอาเป็นว่าแบบเหมือนกับปาฏิหาริย์แล้วก็หลายๆอย่างที่ว่า
ครับ
กว่าจะสร้างเป็นองค์พระนารายณ์เปิดโลกได้ค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
ต้องแบบ หลายๆอย่างที่ต้องรอทุกอย่างให้พร้อม
ครับอาจารย์ฮะอ่าฮะท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวต้องรอติดตามในรายการคืนนี้มีเรื่องเล่านะฮะเพราะว่าอาจารย์โอมมนต์ขลังเนี่ยท่านจะพูดถึงเรื่องของใครมาประสิทธิ์ประสาทวิชานะฮะไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ละฮะนะฮะก็เป็นคนบนสวรรค์นั่นแหละครับนะฮะต้องติดตามในรายการคืนนี้มีเรื่องเล่าให้ได้นะครับแล้วเราก็จะพูดถึงนารายณ์เปิดโลกนี้ก็คือว่าประสิทธิ์ประสาทมาจากใคร
ครับผม
ถูกไหมฮะอาจารย์ก็คือว่าถ้าใครไม่เก็บรุ่นนี้นะผมมองเลยว่าโอ้โห เสียดายแย่เลย
เราทำได้ไม่เยอะครับอาจารย์เพราะว่า
ครับ
เอ่อเราต้องทำมือทุกองค์แล้วก็อ่า มวลสารหรืออะไรเราจัดแน่นเต็มเปี่ยม
ครับอาจารย์ฮะเออ
เลยทำได้ไม่จำนวนไม่มาก
ครับอาจารย์เพราะว่าพระ เครื่องนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติถ้าเป็นอุตสาหกรรมเขาก็จะปั๊มเครื่องปั๊มอะไรอย่างนี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ปั๊มเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแต่ขณะเดียวกันของอาจารย์เนี่ยคือค่อยๆรวม
ค่อยๆทำ
อ่าเอาผงมวลสาร
แล้วต้องเวลากด กดหรืออะไรมันก็ต้องตามฤกษ์ยามด้วยนะถ้า
ตั้งอ่าฮะ
ถ้าวะเอ่อเวลาไม่ดีวันไม่ดีก็ทำไม่ได้
โอ้โหอาจารย์
ค่อนข้างที่จะต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอน
ครับอาจารย์ฮะเอ่อเพราะว่าในส่วนของฤกษ์ยามเนี่ยก็มีส่วนในการที่จะ เอ่อทำของพระนารายณ์เปิดโลกเหมือนกันถูกไหมอาจารย์อ่าฮะทีนี้เนี่ยมีท่านผู้ชมเขาก็โทรมาหลายๆคนครับอาจารย์ครับว่าเอ่อในเรื่องของคาถา
ครับผม ครับ ครับ
อ่าที่ที่เขาอยากที่จะได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์นะฮะเพราะว่าทางเนี้ยทางเราเนี่ยก็มีที่จะให้กับท่านผู้ชมด้วยถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
อาจารย์พูดถึงในส่วนของพระคาถา
ครับ
อ่าฮะของที่อาจารย์ได้ได้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยในพร้อมกับนารายณ์เปิดโลกเนี่ยครับอาจารย์ครับว่าว่าอาจารย์ให้คาถาอะไรบ้างครับ
ครับ ก็เป็นคาถาเอ่อของนารายณ์พระนารายณ์ท่าน
อือฮึ
ก็ โอม
ครับ
โอมนารายณ์จิตังปิยังมะมะ
ครับ อืม
เอหิจงมามะมะมะมา
อ่าฮะ
นะมะพะทะจะพะกะสะปัจจขะนะเมติ
ครับ โอ้โหอาจารย์ครับแค่นี้ก็ขลังแล้วอาจารย์อ่าฮะนี่คือมะมะมามานี่ก็คือว่าเป็นการเข้าตัวถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับเรียกเรียกเรียกท่านมาแล้วก็
เรียกท่านมา
วิคาถานี้นะครับถ้าติดขัดทำอะไรติดขัดหรืออะไรที่ไม่ราบรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ไม่ราบรื่น
อืม
ใช้ภาวนานะครับให้เป็นอารมณ์ จะช่วยเปิดทางทุกอย่าง
โอ้โหอาจารย์ครับอ่าฮะสมกับนารายณ์เปิดโลกเลยอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าในส่วนเรื่องขององค์ประกอบขององค์พระนารายณ์แล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์ยังเพิ่มเรื่องของมวลสารที่ไม่ไม่ใช่กับเอ่อของของพระเกจิอาจารย์อื่นๆอีกด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์อ่าฮะ
ใช่ครับเพราะว่าได้มวลสารมาจากอาจารย์เลือง สิบเอ็ด
เออ
ท่านเป็นผู้ก่อตั้งศาลปู่เจ้าสมิงพราย
โอ้ยอาจารย์เหรอ
ที่สมุทรปราการนะครับ
ครับอาจารย์
เป็นเป็นผู้แบบ ปั้นก่อตั้งทั้งหมด
อ่าฮะ
แล้วก็ท่านก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งของผม แล้วก็มีอาจารย์นนท์ศิษย์หลวงปู่พรหมมา
เออ ครับอาจารย์
ก็จะเป็นผู้ ได้เหล็กไหลจากท่านมา
ครับอาจารย์
มา มาใส่มาผสมลงไปในพระเครื่องด้วย ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่พรหมมา ท่านก็จะได้พวกเหล็กไหลของหลวงปู่พรหมมา เหล็กไหลเกี่ยวกับพญานาค เกี่ยวกับ ทรัพย์โภคทรัพย์ต่างๆ
อือฮึ
แล้วก็พวกแร่เขาอึมครึมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอาจารย์เออนี่ยังมีอีกเยอะแยะที่ผมไม่รู้อยู่นะเนี่ย
ครับ
ถูกไหมฮะ
รวมทั้งข้าวตอกพระร่วงก็มีอะไรหลายๆอย่าง
ฮะ เขาตอบพระร่วง
ใช่ที่เขา อ่าพระพุทธบาท
เออครับอาจารย์เออ
เขาสละอ่าเขาเรียก ที่อ่าลานลาน ลานพระพุทธบาทที่สุโขทัยอะครับ
ครับ อ๋อครับครับอาจารย์ครับโอ้โห คือถ้าไม่สำเร็จเนี่ยคือไม่ใช่องค์พระนารายณ์แล้วล่ะอาจารย์นะฮะเออที่ด้านหลังครับอาจารย์ครับอ่าฮะที่ด้านหลังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเรายังไม่เคยเอ่อโชว์ด้านหลังให้เลยถูกไหมฮะอาจารย์เอ่อที่ด้านหลังครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีอาจารย์จะฝังตะกรุดไว้ด้วย
ตะกรุดครับ
อ่าฮะครับอาจารย์ครับเอ่อเป็นตะกรุดอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
ตะกรุดเนี้ยจะเป็นตะกรุดนารายณ์พลิกแผ่นดินครับ
โอ้ยเหรอฮะ
ครับ
ครับอาจารย์เออ
นารายณ์พลิกแผ่นดินจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดแบบเรื่องร้ายกลายเป็นดีให้พลิก
ครับ
พลิกชีวิต แบบพลิกไม่ให้แบบมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยให้ชนะอุปสรรคทุกทุกอย่าง
ครับอาจารย์ อ๋อฮะโอ้โหอาจารย์เพราะว่าอ่าตะกรุดนี้เนี่ยขายดิบขายดีเลยนะอาจารย์ถูกไหมฮะก็คือพริกนะฮะถูกไหมฮะอาจารย์เพราะว่ามีหลายต่อหลายมีหลายต่อหลายอาจารย์เนี่ย
ครับ
ตามหาแหละอาจารย์
ครับผม
กับตะกรุดเนี่ยเพื่อที่ว่าเอาไว้ในเรื่องของที่ดิน
ครับ
ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อ่าฮะไว้
เอาเขาบางบางคนลูกศิษย์ลูกหาบางคนเขาจะเอาไปฝังที่ดิน
อืม
เอาไปให้แบบที่ดินขายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอาจารย์ เนี่ย แล้วส่วนเรื่องของพิธีเนี่ยมันก็มีขั้นตอนอาจารย์ก็พอที่จะทราบถูกไหมฮะอาจารย์ครับแล้วก็อาจารย์ก็เอาส่วนที่เป็นตะกรุดที่ว่าอ่าที่ดินที่ขายไม่ได้
ครับผม
อ่าพอมาฝังนะทำพิธีเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เอามาใส่ในรวมเป็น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 เขาเรียกว่าเป็นผนึกกำลังเลยละอาจารย์ใช่ไหมฮะกับในของนารายณ์
ใช่ครับ ครับผมครับ
เอ่อเปิดโลกเนี่ยครับอาจารย์แล้วทีเนี้ยอาจารย์ต้องมีสองอันมีตะกรุดสองอันเลย
ครับ จริงๆแล้วอ่ะเอ่อถ้าเป็นองค์ทั่วไปก็จะมีแค่ฝั่งแค่ดอกเดียวอะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อฝั่งสองดอกเนี่ยก็จะมีนารายณ์ตึงไตรภพ
ดอกเดียว อืมครับอาจารย์
คือเหมือนกับเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
อ๋อสมกับเปิดโลกมานั่นเลยอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ คือมีทั้งกันมีทั้งพุทธคุณที่ว่าเออเมตตาเสน่ห์
ครับอาจารย์
แล้วก็เอ่อโชคลาภโภคทรัพย์
อ่าฮะอือฮึครับอาจารย์
ครบเครื่อง คืออย่างที่กล่าวขั้นต้นนะครับ
อ๋อ ฮะ
ครอบจักรวาล
โอ้โหจริงๆอาจารย์อ่าฮะและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงานสุขภาพ
ครับ
ถูกไหมฮะก็คือว่าท่านครอบคลุมหมดเลย
ครอบคลุมหมดเลยครับทุกอย่าง
นะฮะใช่ครับ
สรรพวิชาทั่วทั้งจักรวาลจงมารวมณที่แห่งนี้
โอ้โหสุดยอดครับอาจารย์ครับอ่าฮะคือจักรวาลเนี่ยก็คือแทนองค์พระนารายณ์เลยว่างั้นเถอะถ
ครับผูม
กไหมฮะอาจารย์อาจารย์อันนี้ผมสนใจกับตรงนี้ครับอาจารย์ครับเป็นส่วนเรื่องของ
เอ่อเป็นหินเรืองแสงหินเรืองแสงเนี่ยครั้งหนึ่งผมจะให้พระเกจิอย่างพระอาจารย์อึ่งวัดเชิงหวายหลวงพ่อทองกึ่งวัดเจดีย์หอย
หิน อ่าฮะ
เอ่อพระอาจารย์ต่างๆที่เป็นครูบาอาจารย์ของผมอธิษฐานจิตเอาไว้ทิ้งไว้
ครับอาจารย์
อธิษฐาน ไว้แล้วก็พอถึงคราวที่ว่าเราจะสร้างวัตถุมงคลหรืออะไรเราก็จะนำฝังไว้ด้วยเพื่อเพิ่มพุทธคุณ
อืม
ให้มีความสว่างไสวมากขึ้นเพราะหินด้านหลังเป็นหินเรืองแสง
ครับอาจารย์อ๋อ
ครับ
เอ่อโดยความหมายครับอาจารย์ในความเรืองแสงความอะไรเงี้ยมันเหมือนเหมือนหมายถึง
ก็เหมือนกับว่าสว่างทั้งกลางวันกลางคืน
โอ้โหอาจารย์อ๋อฮะ
ชนะอุปสรรคทั้งปวง
อ๋อฮะครับอาจารย์
ไม่ไม่ว่าจะอยู่ที่มืดหรือที่ตกอับหรือลำบากหรืออะไร
เออ
ก็จะสว่างไสวเหมือนดวงชะตาที่สว่างตลอด
ครับอาจารย์ อืมอาจารย์ฝังความเป็นสิริมงคลไว้หมดเลยอ่ะ
ใช่
เออ จะบอกว่านี่คืออภิมหามงคลเลยนะอาจารย์ของวัตถุมงคลเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ
เพราะว่ามีทั้งผงวิเศษของพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปถูกไหมฮะที่เป็นอริยสงฆ์ทั้งนั้นเลยถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยของวิเศษอย่างเช่นอะไรนะกระดูกอะไรนะอาจารย์กระ
กระดูกกรามช้างครับ
กระดูกกรามช้างอ่าฮะ
ครับกรามช้างเขาก็จะมีความเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ที่แบบกินจุแล้วกินมากแล้วกรามช้างเนี่ย เหมือนคล้ายๆว่าเป็นโภคทรัพย์ที่แบบมีกินไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีวันหมด
เออ เออครับอาจารย์อืม
คนโบราณเขาจะเอากามช้างเนี่ยใส่ในสีผึ้งเป็นเสน่ห์เป็นบารมีเป็นเมตตา
เอาเหรอ เออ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 ครับ
ใส่ไปนี่ด้วยเรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมอาจารย์โอ้โหพูดถึงสีผึ้งอาจารย์เมื่อไหร่จะมาแหละอาจารย์ถูกไหม
<laughs> สีผึ้งผมโดยมากทำได้ไม่ถึงวันก็หมดแล้วเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขารู้ไงว่า
<laughs> เออ
เวลาเอาไปใช้ป้ายหน้าร้านแค่ขายของ
เออ
ครึ่งชั่วโมงก็หมดหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอาจารย์ผมเชื่อเพราะว่าโดยวัตถุดิบของที่อาจารย์มาเนี่ยก็คือมันคืออภิมหามงคลจริงๆ
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์แล้วมันไม่ใช่ของเก๊ของแท้ถูกไหมฮะอาจารย์
แต่ไม่มีส่วนผสมพวกน้ำมันพรายไม่มีนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นว่านว่านที่ทางด้านเมตตาพุทธคุณทางโชคลาภทาง
อืม
อะไรต่างๆแล้วก็จะมีพวก น้ำตาปลาพยูนแล้วก็มี
อืม
เขาเรียกว่ารังผึ้งทำมาจากรังผึ้งที่ล้างเขาที่เป็นเขาสร้างเขาอ่ะเป็นเขาพระพุทธรูปอ่ะขึ้นที่พระพระประธานอ่ะ
อ่า อ๋อครับครับ ครับครับ
ต้องรอให้เขาล้างรังแล้วก็เอารังผึ้งนั้นมา
โอ้โห
แล้วก็สีผึ้งที่ใช้อ่ะต้องเป็นสีผึ้งกลางใจตลาดเจ็ดจังหวัดเจ็ดอ่า กลางใจตลาดเจ็ดจังหวัด
โอ้โหอาจารย์โอ้โหหายังไงนั่นน่ะ
สมมุติว่าสุโขทัยก็ต้องหาร้านค้าที่ขายสีผึ้งกลางใจตลาดเจ็ดจังหวัด
เออ เออฮะ ครับอาจารย์โหหาหาลำบากนะอาจารย์
ต้องรวบรวมครับต้องรวบรวม
อ่าฮะแต่เมื่อกี้สนผมสนใจนะน้ำน้ำตา
ปลาพยูน
ปลาพยูนโอ้โหน้ำตาปลาปลาพยูนนี่ เขาจะร้องไห้ตอนไหนล่ะอาจารย์โอ้โห
อันนี้ก็ต้องแบบสั่งซื้อทางทางพวก กัมพูชาทางอะไรอย่างเงี้ยจำหน่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ค่อนข้างราคาสูงมาก
ครับอาจารย์ครับ โอ้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือนั่นคือส่วนผสมของในในส่วนเรื่องของสีผึ้ง
ส่วนน้อยส่วนน้อยนี่นี่คือแบบเออเกินเกินเฉย
อ่าส่วนน้อย อ่าฮะแต่ว่าที่สำคัญของอาจารย์เนี่ยจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับพลายเพลยเลย
ๆไม่มีไม่มีเราไม่ใช้เลยครับเพราะว่าเราจะใช้พุทธคุณล้วนๆเพราะ
อ่าฮะ
ตัวผมเองผมก็นับถือศาสนาพุทธ
ครับอาจารย์
แล้วก็ยังไงก็จะยึดยึดอยู่กับที่องค์พระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็อย่างมหาเทพหรืออะไรเงี้ยก็คือคือแบบทางพราหมณ์ทางฮินดูหรืออะไรเงี้ยก็คือ
อืม ครับ
ตัวผมก็นับถือในเรื่องอักขระเลขยันต์ของสมัยก่อนที่ว่าหลวงปู่หลวงพ่ออย่างหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือศักดิ์พระนารายณ์
ครับ
อย่าง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระก็มียันพระนารายณ์เหมือนกัน
อืม ครับ
หลวงพ่อสุพจน์ก็มียันพระนารายณ์เหมือนกันผมก็เออจะซึมซับตรงนั้นมากกว่า
อ๋อครับอาจารย์ครับเนี่ยเดี๋ยวนะฮะท่านผู้ชมครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายกันยังไงแล้วสำหรับในส่วนเรื่องของพระนารายณ์เปิดโลกของอาจารย์โอมมนต์ขลังเพราะในส่วนเรื่องของผงวิเศษต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครับมากมายจริงๆสำหรับในส่วนเรื่องของที่อาจารย์โอมเนี่ยทำให้กับสานุศิษย์จริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมก็ไม่อยากที่เกียจจะรีวิวแล้วฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายร้อยคนฮะนะฮะหลายพันคนที่เขาได้เอาของอาจารย์ โอมมนต์ขลังไปบูชาแล้วเขาก็ได้ประสิทธิ์ประสาทในส่วนเรื่องของความสำเร็จนะฮะสำเร็จกันเกือบ ทุกคนนะฮะนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้นะฮะของพระนารายณ์ เปิดโลกของอาจารย์โอมมนต์ขลัง ถ้าดูในลักษณะของมูลค่าแล้วเนี่ยที่อาจารย์เอาผงวิเศษต่างๆมาใส่เนี่ย
ครับ
โหน่าจะเป็นหมื่นนะอาจารย์เนี่ยเนี่ยนะ
เกินครับเกินเพราะว่าบางสิ่งมันไม่มีไม่มีแล้วแบบสร้างจำนวนน้อย
ใช่ไหม ครับ ครับอาจารย์
คืออย่างของหลวงปู่หมุนบางองค์หรืออะไรเงี้ยที่ชำรุดใช่ป่ะครับ
อ่าฮะ
บางทีก็สร้างแค่อ่าร้อยแปดองค์แค่อะไรเงี้ยแบบบางทีหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายเพิ่ม
เออ ครับครับฮะเห็นไหมท่านผู้ชมครับอาจารย์โอม ท่านย้ำนะฮะว่าถ้าหมดแล้วนะฮะรุ่นนี้ก็คือหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในนารายณ์เปิดโลกที่อาจารย์โอมมนต์ขลังท่านทำให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยคือเป็นเฉพาะครั้งที่พิเศษจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้ด้านเรื่องของราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โห
เบา
เบาๆแตะได้เลยฮะแต่นะฮะผมก็ต้องย้ำนะฮะสำหรับในราคานี้นะฮะ เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะฮะเพราะว่า ช่วงไหนๆก็ไม่มีฮะเพราะว่าหมดแล้ว ถูกไหมฮะอาจารย์อ่าฮะก็ต้องรีบไขว่คว้าตามบุญตามวาสนาของท่านผู้ชมแหละฮะนะฮะในราคานะครับที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ เพิ่มให้ผมห้าสิบบาทนะครับสำหรับในส่วนเรื่องของ ในค่าขนส่งนะครับนะฮะย้ำนะครับท่านผู้ชมครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะฟังไม่ผิดแล้วฮะท่านผู้ชมครับสำหรับที่อาจารย์โอมนขลังท่านได้พูดถึงเรื่องของผงวิเศษต่างๆผงเกจิอาจารย์ต่างๆที่ฝังไว้อยู่ในองค์พระนารายณ์เปิดโลกในครั้งนี้นะฮะ ราคาก็นับแสนละฮะนะฮะถ้า จะให้กันให้ราคากันจริงๆราคานับแสนครับแต่อาจารย์โอมนขลังบอกว่า ให้ลูกศิษย์ลูกหานะฮะในการไปบูชาและได้ความสำเร็จกันทั่วหน้านะฮะที่ราคาครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะเพิ่มให้ผมอีกห้าสิบบาทนะครับโทรมานะครับท่านผู้ชมครับสำหรับหมดแล้วหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะเพราะว่าเราพูดอย่างนี้มาแล้ว สามสี่ เทปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมจะย้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ โทรมาฮะที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ครับผมอาจารย์ฉัตรชัยพรธรรมน้อมรับทุกสายทุกเบอร์ครับนะฮะอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สำหรับองค์พระนารายณ์เปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีอีกส่วนหนึ่งครับสำหรับในส่วนที่ว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยของผมนะฮะก็คือว่านี่ก็เป็นของพระ อริยสงฆ์เหมือนกันแหละอาจารย์ครับเพราะว่าท่านอยู่
ครับผม
ต่างจังหวัด
ครับ
อาจารย์ครับแล้วท่านอาพาธนะครับเอ่ออยู่ท่านอยู่ที่สำนัก สำนักสงฆ์ป่าโนนเมืองครับอาจารย์ครับนะฮะตอนนี้ท่านอาพาธแล้วขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็อยากที่จะได้
ครับ ครับ
วัดวา
ครับ
เป็นบูรณะขึ้นมาครับอาจารย์ครับเพื่อที่ว่าเรารู้สึกลูกหาแถวๆนั้นเนี่ยเขาจะได้พึ่งพิงนะฮะ
ครับ
ในวัดที่พระอาจารย์ได้บูรณะได้ขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่เพราะตอนนี้เป็นแค่สำนักสงฆ์เท่านั้นเองครับอาจารย์ครับ
ครับ
ท่านนะฮะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์ครับโดยที่ขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ได้เขาเรียกว่าสร้าง
ครับผม
เนี่ยตามนี้เลยฮะพระเครื่องต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะชุดกรรมการพระขุนแผนผงพายกุมารนะฮะพระของพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณอาจารย์ครับโอ้โห
ครับ ครับโอ้โห
หลวงพ่อคูณนี่ท่าน
สุดยอดอะครับ
ท่านท่านท่านนั่นเองเลยนะฮะ
ครับ
ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อะครับ
ครั้งหนึ่งผมก็เคยไปกราบท่านที่วัดอะครับ แล้วก็ ประชาชนนี่หนาแน่นมาก แล้วก็ท่านก็จะแบบม้วนหนังสือพิมพ์
ครับ
แล้วก็ตีหัวให้แต่ละคน
เออ
แล้วแต่ละคนที่ท่านตีหัวนี่ก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความโชคดี
โอ้โห เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภคทรัพย์หน้าที่การงานหรืออะไรก็เจริญมาก
เจริญมากจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับที่
ครับ
ที่วัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับได้สร้างชุดกรรมการพระขุนแผนผงพายกุมารย้ำนะครับโดยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
ครับ
จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับอาจารย์ครับโดยวัตถุมงคลเนี่ยได้รับการอนุญาตในการจัดสร้างทั้งหมดเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ แล้วโดยเฉพาะมวลสารนี่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นผงพายกุมารน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมที่เอามาผสมกันด้วย
โอ้สุดยอด โอ้ยอาจารย์
มันยิ่งแบบยิ่งที่สุดของที่สุดอะครับน่าเช่าบูชามาก
เออ ครับ น่ามากน่ามากๆนะครับนะฮะอีกอีกองค์ครับอาจารย์ครับก็คืออันนี้เป็นของหลวงปู่หมุน
ครับ
นะฮะ วัดบ้านจานไตรมาสหกสิบเอ็ดพุทธาภิเษกณวัดเวรุวัน อำเภอพยุนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับวัตถุมงคลทุกชิ้นครับอาจารย์ครับ
ครับ
เราถือว่าเอาปัจจัยเนี่ยให้กับหลวงพ่อนะฮะ
ครับ
ให้กับหลวงพ่อท่านได้บูรณะวัดนะฮะโดยเฉพาะ
ทำถนนเส้นทางเดินเข้าวัดหรืออะไร
โอ้โห
เพราะว่าวัดนี่กันดารมาก
กันดารมากอาจารย์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ
ในในในแวดล้อมตรงนั้นไม่มีวัด
ใช่
ให้ให้ชาวบ้านได้พึ่งพิง
ครับ
นะฮะอาจารย์ครับท่านก็เลยอ่ะ เอาตรงนี้แหละเพื่อจะช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ท่านเองเนี่ยท่านก็
ครับ
เงินทองก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกอาจารย์นะฮะก็มีแต่วัตถุมงคลนี่แหละฮะ
ครับ ครับ
ที่นำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเอาไปบูชากัน
ครับเป็นที่ระลึก
นะฮะเป็นที่ระลึกกันนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรมานะครับสำหรับในส่วนเรื่องของวัตถุมงคลโทรมาที่ เอ็ม วี ที วี นะครับในในส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่ะอีกนิดนึงครับ
ขอขออนุญาตเสริมนิดนึง
ยินดีครับอาจารย์ครับ
พอดีอ่าผมเห็นเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่หมุนและและครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยเห็นการ
อ่า
ทดสอบทดลองพุทธคุณของหลวงปู่หมุน
โอ้ยดีอะไรเป็นไงบ้างอาจารย์
อ่า ก็จะมีชาวต่างประเทศนะครับอ่าสองคนเนี่ยเขาก็จะเอาวัตถุมงคลกองไว้ที่หน้าเรียงเรียงไว้ที่หน้าจะมีของหลวงปู่หลวงพ่อต่างๆแล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับหยิบแล้วก็กำ
อืม อ๋อ ครับอาจารย์
แต่แต่ทีนี้พอหลวงพ่อต่างๆก็คือกำแล้วเขาก็วางแล้วก็เขี่ยออก
อ่า ครับอาจารย์
กำแล้วก็วางแล้วก็เขี่ยออกจนมาถึงวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน
อ่า
พอหยิบกำมาปุ๊บ พอกำกำแล้วทีนี้มือเขาคลายไม่ได้แบไม่ได้เขาก็ตกใจมากเลยคนคนต่างประเทศตกใจมากแล้วเอ่อเจ้าหน้าที่ทางวัดหรือ
อ่าฮะ
ขณะนั้นที่ผมยืนอยู่อะไรผมก็เห็นเหตุการณ์ด้วยแล้วก็เขาก็ให้จุดธูปเหมือนกับว่าให้แบบเหมือนขอขมาอภัย
ครับอาจารย์
พอจุดธูปขอขมาอภัยเสร็จปุ๊บก็มือก็สามารถแบบแบออกได้
โอ้โห
อย่างมมหัศจรรย์และจะเป็น
เออ
มีของหลวงปู่หมุนที่เป็นแล้วก็ของหลวงปู่หง
ครับอาจารย์
พรหมปัญโยที่เป็นที่ว่ากำแล้วแบไม่ออก
อืม โหยอาจารย์เออฮะเนี่ย
ใช่ ซึ่งมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นี่คือเห็นสองตาแล้วก็ชาวต่างประเทศสองคนนี้รีบเช่าบูชาเลย
โอ้ยอาจารย์ฮะอ่าฮะ
เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่หมุนแม้แต่ทั้งรูปถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
โอ้โห
และก็เหมือนกับท่านอธิษฐานจิตไว้การล่วงหน้าแล้วว่า จะช่วยคุ้มครองในเรื่องโภคทรัพย์ ความปลอดภัยต่างๆอันตรายต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเสริมเสริมตรงนี้ด้วย
ครับอาจารย์อ่าฮะ ครับอาจารย์ฮะเพราะว่าท่านก็เป็นอริยสงฆ์
ใช่ครับ
อ่าฮะก็คือคำว่าอริยะเนี่ยก็คือความเจริญล่ะฮะคือเอ่อติดยังไงก็เจริญล่ะฮะนะฮะอาจารย์ครับแต่ว่าเจริญเนี่ยก็คือเจริญในเรื่องคุณงามความดีนะฮะอาจารย์คิดสิ่งใดนะฮะก็ประสบความสำเร็จถ้าคิดดีถูกไหมฮะอาจารย์นี่แหละก็คือว่าอำนาจบารมีของอริยสงฆ์ทุกรูปทุกนาม
ครับ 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 ครับ
นะฮะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเลยครับอาจารย์ครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนะฮะมาไปน้อมบูชานะฮะสำหรับในส่วน ในวัดแห่งนี้นะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวอีกนิดนึงครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไปที่วัดอะไรนะวัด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 
ครับ วัดเชิงเลน
วัดวัดเชิงเลน
ครับ
นะฮะอาจารย์ครับว่าเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็จะมีพิธีกรรม
ครับ
นะฮะเพราะว่าอยากจะจะน้อมบอกกับท่านผู้ชมนะฮะในการประชาสัมพันธ์แต่ก่อนหน้าที่จะไปที่วัดเชิงเลนเนี่ยเราไปวัดที่โปรดเกตเนี่ยสำเร็จไปแล้ว
ครับ ครับผม
ในในพิธีกรรมของจันทร์ อสรจันทร์ นะฮะ
ต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้ครับว่า ทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังโทรอยู่ว่าเมื่อไหร่จะจัดพิธีอีกจะทำอีก
เออ เออ
เพราะว่าแบบเขาเห็นความปังประสบความสำเร็จตั้งแต่วันวันที่เราไปทำที่วัดโปรดเกตแล้วเขาอยาก
ครับ ครับอาจารย์
อยากทำอีกแล้วอยากแนะนำเอ่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้ไปร่วมทำด้วย
ครับอาจารย์ฮะจะยังไงแล้วแต่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำในสิ่งที่อาจารย์โอมท่านบอกในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะครับจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับในพระเครื่องก็ท่านก็สามารถที่จะให้เรานะฮะสามารถที่จะแนะนำกับพระเครื่องหลายๆรุ่นหลายๆที่เราที่เราได้นำเสนอไปนะครับวันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมและอาจารย์โอมมนต์ขลังวันนี้ต้องกลับสวัสดีครับ